นึกถึงสิชลนี่มันมาจากอะไรหรือเปล่าทำไมถึงเคยได้ยิน
มันมาจากเพลง มันจะมีเพลงของวงอะไรอะ
ใช่ใช่ค่ะ
Impossible หรือเปล่านะเพลงของเศรษฐาอะไร
นี่อย่านะ เออ เด็ก60 70เศรษฐานะคะ
เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังเพลงสิชล
น่าเห็นไหม อันนี้คือเส้นไปขนอนนะคะเนี่ย
เวียนหัวได้แล้ว
สวยนะคะ
ไปสีชนแต่อยู่อำเภอขนอมนะอันนี้
อ๋อ ก็จะไปบ้านไม่ใช่เหรือเนี่ย
ในบ้านต้องกลับไป
แล้วมาพามาทำไมเนี่ย
พามาดูชายทะเล
โอ้
เอานึกว่าจะถึงบ้านแล้ว
โอ้ย
ไม่เราก็นึกว่าจะพามาบ้าน
นี่ของโกฉุยค่ะ โกฉุยที่ข้าวมันไก่ที่เราไปดู ไอ้นั่นน่ะที่เป็นจีนจีนอ่ะเนี่ย
นี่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 เดี๋ยวดูค่ะ โอ้โห สวยมาก
เขาจะมีจุดถ่ายรูปเยอะ
อืม สวย Breeze Mountain อืม ค่ะ สวยค่ะ
แปลกดีเนาะ
ถึงบ้านสัก
ตอนนี้ถึงตั้งนานแล้วค่ะ ตรงที่เป็นสี่แยกไฟแดงนั่นแหละอยู่ในตลาด
ก็ตอนแรกก็ได้ยินว่าไปตลาดแสดงว่ามีอีกตลาดหนึ่ง
Yeah, we are in the car and the road is very hello.
ได้ไหมจอดไหม
ไม่
ไม่ยากด้วยนะตรงนี้
Very winding ทางลงชนบท I don't understand what you said, David.
ถามบอลไงบอลรู้ไหมว่าอย่างนี้คืออะไร ดูโหนี่นี่นี่
อ้าว
เอาท้องหยีท้องหยี
ท้องหยีวัดสิชนดู ดูดู
เดี๋ยวผมโทรไม่โทร
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อุทยานแห่งชาติ เขตอุทยานแห่งชาติ โอ้โหสวยนะไม่จอดจอดไม่จอดชม
โอ้ตรงนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ที่เขาบอก
มันยัง
ข้างบนอีกใช่ไหม
แดดก็ไม่มีแล้ว ที่จริงถ้าไม่แบบครึ้มนะถ่ายสวย
นี่ก็สวยอยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มี elephant ด้วย ไปค่ะ แอดทะเลใต้ นี่ค่ะ ถนนเขาสวยมาก
โอ้ยถ่ายสองคนเลย